สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการ Login เข้าใช้แอปพลิเคชัน MT4 ของโทรศัพท์มือถือระบบ Android ขั้นตอนที่ หนึ่ง ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MT4 จาก Play Store ลงโทรศัพท์มือถือของท่าน ขั้นตอนที่ สอง เข้าแอปพลิเคชัน MT4 กดที่ สาม ขีดมุมบนซ้ายมือ จากนั้นกดจัดการบัญชี กดบวก และกดลงชื่อเข้าใช้บัญชีที่มีอยู่ ขั้นตอนที่ สาม กดค้นหาโบรกเกอร์ และกดเลือก จากนั้นเข้าไปที่อีเมลของท่าน ดูที่อีเมลที่ส่งจาก Forex for You นำรหัส Login มากรอกในช่องชื่อผู้ใช้ และนำรหัสผ่านมากรอกในช่องรหัสผ่าน จากนั้นกดลงชื่อเข้าใช้ ขั้นตอนที่ สี่ หากการลงชื่อเข้าใช้งานถูกต้อง จะแสดงเป็นชื่อของตนเอง และแสดงยอดเงินในพอร์ตของท่าน โดยมูลค่าจะมีหน่วยเงินเป็นเซน ตัวอย่างหากเปิดพอร์ตมูลค่า หนึ่งร้อย เหรียญ ยอดเงินจะแสดงเท่ากับ หนึ่งหมื่น เซนค่ะ ขั้นตอนที่ ห้า การดูพอร์ตของตนเอง ให้กดที่ปุ่มที่ สาม ด้านล่าง ระบบจะแสดงออเดอร์การซื้อขายณปัจจุบัน ท่านสามารถกดเรียงลำดับการดูออเดอร์ได้ โดยกดที่ลูกศรขึ้นลง มุมบนขวามือ เลือกเป็นกำไร ระบบจะแสดงออเดอร์ที่ได้กำไรอยู่บนสุด และกดปุ่มที่ สี่ จะแสดงผลกำไรของพอร์ตที่ปิดออเดอร์แล้ว สามารถเลือกดูระยะเวลาของกำไรได้โดยการกดปุ่มปฏิทิน เลือกช่วงเวลา ท่านก็จะเห็นกำไรในช่วงเวลาที่ท่านเลือก จากนั้นกดที่ลูกศรขึ้นลง เลือกเป็นเวลาปิด โดยระบบจะแสดงออเดอร์ล่าสุด ไล่จากบนลงล่างค่ะ และตรงคำว่า balance คือเงินที่อยู่ในพอร์ตณปัจจุบัน เท่านี้คุณก็สามารถ Login เข้าใช้แอปพลิเคชัน MT4 ของโทรศัพท์มือถือระบบ Android ได้เรียบร้อยค่ะ